สายฟรีวันที่ 14 ในเซิร์ฟเวอร์ 633 ต้องเล่นยังไงบ้าง และวันนี้มีแจกตั๋วม่วง 10 ใบ เราจะได้ลูกแก้วอย่างที่เราต้องการหรือไม่ ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 633 ตลอดไปใน ID สายฟรีของผมนั่นเองนะครับทุกคนก่อนทุกคนไปรับชมคลิปต่อผมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้หน่อยนะครับทุกคนนะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 633 นะและตอนนี้ทางช่องผมมีบริการรับเล่น ID One Punch Man วันละ35 บาทนะครับผมจ้าง 3 วันดันพลังฟรี 1 ครั้ง ใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้ผมขึ้น Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะมาผมพาไปดูโบนัสการเติมเงินก่อนละกันทุกคนนี่ครับผมเป็นสูตรแบงค์นะซึ่งวันนี้ผมมีแจกตั๋วม่วง10ใบยกเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนนะนี่ผมจะพาไปดูว่าผมจะดวงดีแค่ไหนนะครับทุกคนไปดูกันเลยไป
มาครับทุกคนนะ10ใบนะผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้คนดูนะว่าจะได้หรือเปล่ามาดูกันยังไงช็อตนี้เปิดไปแล้วฟึบฟึบฟึบโอ้โหทุกคนเป็นลูกแก้วดาชาไดลิกมาเลยครับทุกคน แต่ไม่ใช่ไอดีหลักผม ซึ่งไอดีหลักผมก็คือไอดีนี้นะครับทุกคนเอ๊ะคือไม่ใช่ไอดีหลักผมเนี่ยไอดีหลักผมไอดีเซิร์ฟเวอร์633นะครับทุกคนมาตอนนี้เปิดแล้ว39ใบแต่คือผมล็อกเว้นลูกแก้วซอมบี้แมนไปนะครับทุกคนที่ผมล็อกไว้นะก็หวังว่าจะได้นะเพราะว่าจะมาทำซอมบี้แมนยูวาด้วยครับทุกคนช็อตนี้ยังไงยังไงทองไหมทองไหมก็ตกที่หนึ่งเอาไป
โอเคครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> คือแม่งดวงดีนะครับทุกคนแต่ไม่ใช่ ID ผมนะมันเป็น ID หลักของผมในเซิร์ฟเวอร์530นะที่ได้เป็นลูกแก้วอีกาซาไนนะครับผมไม่ใช่ ID ของผมนะซึ่ง ID ของผมแม่งก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนได้มาแค่หินบ่อรอดนะที่มันเปิดมาตอนนั้นนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้ก็เปิดไปทั้งหมด49ใบครับทุกคนนะก็เหลือประมาณ31ใบก็จะการันตีนะแต่ผมก็หวังว่าเผื่อจะได้เป็นอีกาซาไนไม่ก็ซอมบี้แมนนะครับทุกคนนะแต่คือตอนนี้เอียงไปซอมบี้แมนมากกว่าแล้ว <laughs> เพราะว่าผมมีเป็นหินซอมบี้แมนไว้รอแล้วไงทุกคนตรงนี้อ่ะ ขออัพตรงนี้หน่อยแล้วกันนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่14ครับผมก็จะครึ่งทางนะครับทุกคนนะจะครึ่งเดือนแล้วดีกว่าไม่ใช่ครึ่งทางก็จะครึ่งเดือนแล้วครับผมใครยังไม่บิดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะแต่ใครบิดแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม บังคับใครไม่ได้นะบังคับให้เขาอยู่ตลอดไปมันไม่ได้นะครับทุกคนนะ <laughs> ตรงนี้โอเคเดี๋ยวใช้ช็อกโกแลตก่อนทุกคนตรงนี้ ขอกระหน่ำช็อกโกแลตก่อนเวล57เป็นที่ร้อยวันนี้นะครับผม จบที่เวล57แน่นอนเลยวันนี้ฟึบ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 ช็อกโกแลต โอเคใครไม่มีเวลาว่างสามารถมาจ้างผมฟาร์มได้นะครับทุกคนวันละ35 บาทนะทักมาที่ Facebook ผมได้นะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมจ้าง3วันได้พลังฟรี1ครั้งนะไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปรอดอหรือไป ค่ายลูกเสือหรือไปเกณฑ์ทหารนะ คือมีบริการรับเล่นอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ ฟึบฟึบไม่มีด่านใหม่มายังวะมีด่านใหม่มาแล้วเวล57เดี๋ยวค่อยไปลงด่านใหม่กันนะครับผมตรงนี้ ก็เวล57แหละครับผมก็ประมาณนี้ EXP นะซึ่ง EXP คูณ2ผมก็เหลือใช้อีก100นะเดี๋ยวผมอาจจะไปซื้อช็อกโกแลตเพิ่มดีไหมเอ่ยน่าจะ คือตอนนี้ผมยังไม่อยากซื้อช็อกโกแลตเพิ่มอะไรไงทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตั๋วดำแม่งมาแล้วกลางเดือนแล้วคือผมบอกเลยนะว่ากลางเดือนตั๋วดำมาไวมาก มาไวมากทุกคนต้องซื้อตั๋วดำให้หมดก่อนนะแล้วค่อยเอาเพชรไปใช้อย่างอื่นนะนี้ผมเตือนนะซึ่งช็อกโกแลตวันนี้ผมซื้อถึง92ครั้งป๋องม่วงซื้อถึง95นะครับทุกคนแล้วก็แพ็คนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับทุกคนนะโบนัสคู่สัปดาห์เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวผมขอซื้อตั๋วดำรอบนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อให้นะครับทุกคนสำหรับแพ็คโบนัสคู่สัปดาห์ตรงนี้นะเดี๋ยวอาจจะซื้อนะครับผมส่วนไซตามะ story ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมทุกคนซิลแฟงนะหมัดใส่นั้นทลายหินนะใครมีส่งให้กันได้นะครับผมขาดแค่3รูปก็จะประสานรูปแบบเดือดๆเท่ๆแล้วขอแบบไม่ซ้ำฟึบ เอาว่ะขาดอีก2ลูกครับทุกคนขาดอีก2ลูก คนในกิลมีส่งให้กันได้นะผมขอไปทุกวันแล้วนะ นี่อ่ะผมส่งให้มั่งแต่พรุ่งนี้ผมว่าผมน่าจะประสานได้1รูปว่ะแต่ก็รอคนในกิลส่งให้1รูปนะอ่ะซาสกิขอมาจัดให้ครับผมใครขอเศษอะไรมาจัดให้นะยกเว้นเศษ SSR นะ ที่จัดให้ไม่ได้นะทุกคนแล้วก็วันนี้มี login ได้รับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรูป costume เจนอนนะครับผมก็ถ้าปลดครบ3ลูกก็จะการันตีนะครับทุกคนแล้วก็นี่มีตั๋วม่วงอีก10ใบนะในวันที่28ในวันที่28เราจะได้ตั๋วม่วงอีก10ใบ ก็ตามจริงขาดอีก31ใบนะถึงจะการันตีก็ไม่เป็นไรผมก็เก็บกันไปเรื่อยๆนะตรงนี้ส่วนกระป๋องม่วงผมยังไม่ได้ไปลงอะไรเลยนะครับผมก็เก็บไว้ก่อนสำหรับกระป๋องม่วงนะครับทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็ไม่ได้อัพเอิบอะไรไปมากนะเพราะว่าเงินผมหมดเกลี้ยงนะเหลือ 54,000 เองอะทุกคนมัน อัพอะไรไม่ค่อยได้อะตรงนี้ ฟึบก่อน ฟึบก่อนโอเคแล้ววันนี้ครับผมแจกตั๋วม่วง10ใบเนี่ยใครเปิดได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใครจะดวงดีแค่ไหนนะจะมีใครดวงดีกว่าผมหรือจะมีใครเกลือ แบบจัดๆไหมนะเกลือจนบิดหรือเปล่านะมาอัปเดตดับพลังตอนนี้อยู่ที่133นะครับคุณเฟรนไฟที่1เหมือนเดิมคุณบอลชาวไร่ที่2นะตัวอย่างสายฟรีอย่างจานน็อตขึ้นไปที่3นะครับผมเอาว่ะจานน็อตเราเฉิดฉายแล้วว่ะทุกคน ส่วนทหารด่านอยู่ที่486ครับผมตัวละครสุดแกร่งที่277นะครับผมแล้วก็กิวที่อันดับที่2แล้วทุกคนกิวเราเอาว่าจะตามกิวอันดับ1ทันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะก็ใครสนใจสามารถสมัครมาได้เลยนะครับผมนะทักหาน้องสมาร์ทซาสกิได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ผมมีดวล real time เปิดขึ้นมานะตอนที่เปิดแต่เมื่อวานแล้ว ก็ไปลงกันได้นะครับผม6ครั้งต่อวันก็ได้เพชร100นะผมมองเลยว่าดีมากๆนะใครไม่มีเวลาว่างนี่โคตรเสียดายนะครับทุกคนนะ100เพชรต่อวันนะ ถือว่าเป็นทรัพยากรที่ดีมากๆสำหรับสายฟรีที่ผมอัพไปเลยครับผมฟึบพลังเพิ่มเป็น900ปึ๊บปึ๊บหมดเกลี้ยงทุกคนดูเงินผมดิเหลือ หมื่นกว่าบาทอะทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนตรงนี้นะ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้วันนี้นะอัปเดต คร่าวๆไม่น่ามีอะไรแล้วปะ มีดงมีด่านฝึกฝนปลุกตื่นตอนนี้ก็ เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ เดี๋ยวค่อยไปใช้พลังงานครับผมตรงนี้ ผมว่าอาจจะซื้ออีก90อีก2รอบอะแต่ไม่ซื้อดีกว่าทุกคนเพราะว่าตัวดำมันมาแล้วหลักๆตัวดำมันมาแล้วนะ ตัวดำมันมาแล้วก็ขอเก็บนิดนึงนะครับผม โอเคไหนขอตอบแชทในเกมหน่อยดิวันนี้พงนรินโอ้โหยิ้มมาเลยโอเคพงรินยังไม่บิดนะ น่าจะเล่นยาวๆหรือเปล่าอยู่กิวเราด้วยนะพงนรินนะ เกตหนูตก FC ครับอยากโดนตบโอเควันนี้ผมมาตบคนในเซิร์ฟหน่อยละกันไม่ตบมานานแล้ว จัดทีมประมาณนี้ จัดทีมประมาณนี้นะขอตบคนในเซิร์ฟหน่อยละกันเห็นวอนกันจัด เดี๋ยวผมจัดให้นะใครอยากโดนตบนะผมจัดให้นะเกตหนูตกอยากโดนตบพี่จัดให้ครับผมมาโอ้โหทีมเขามีเป็นฟูบุกิแล้วก็คอปูบอมมาดิทุกคนโดนฝังสี่เงามาก่อนเลย ช็อตนี้แต่เราโดนเปิดก่อนแน่นอน 100% ปลูด เก็บแตกทุกคนเลยเกโรเรายัดไปช็อตนี้ผมโอ้ยแล้วโดนพิกอตวะเนี่ยโดนพิกอตอมโอ้ชิบหายแล้วโดนพิกอตอมทุกคน และระเบิดปืนจากกลจากเจนอซึมของเต๋าเชยัดไป700,000ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยทุกคนหน้ากากหวานตามไปต่อยมันโดนพิกอตอมมาดิทุกคนแต่ชนะว่ะ แต่ชนะว่ะ <laughs> สวัสดีครับทีมผมพอได้ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผม ทีมผมพอได้ไหมพอได้อยู่ครับผมพอได้อยู่นะแค่ต้องปั้นก่อนนะครับผมตอนนี้ สายฟรีเบอร์4รอคลิป คุณภาพเกรดอะไรวะเกรดฟรีขอบคุณครับผมขอบคุณครับไหนขอดูดิโอ้โหสายฟรีเบอร์4พลัง750,000สุดยอด สุดยอดจัดเข้ากิวพี่ได้นะตอนนี้อยู่กิวโบเคนนะน้องเขาขอเข้ากิวนะแต่เข้ากิวพี่ได้นะแต่ต้องทักหาสมาร์ทว่ะเพราะพี่ไม่ใช่หัวกิวนะแต่พลังเท่านี้เข้ากิวได้แน่นอนนะ ทีโม่บอกขอเข้ากิวด้วยได้ไหมครับได้ครับได้ครับขอเข้ามาเลยได้เลยนะ ขอเข้ามาเลยได้เลยนะสายฟรีทั้งปีพี่รับแอปผมหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่สมัครไปนะอ่ะพี่ขอเพื่อนไปละ พรุ่งนี้ผมจะลง635อ้าวแล้ว633บิดไหมเนี่ยน้อง9ตีผมเอาช่องหน่อยครับจัดไปครับน้องชาย มา9เดี๋ยวผมตามมาตีก่อนนะใครที่ทักมาผมไม่ได้ตีนะต้องขออภัยตัวฝังสี่เงามาก่อนทุกคนโหคอปูบอมเกียนเซิร์ฟเวอร์ ฝังสี่เงากลับไปบ้างครับผมยังไงหมัดโกเคสเซียโอ้โห200,000แรงอยู่ทัศมิกิเลื่อนหินทำลายฟ้าไป400,000เอาดิโลปูบอมมีจางบ้างครับผมช็อตนี้และโดนสวนคืนมาจากเลื่อนหินทำลายฟ้าของฝั่งตรงข้าม ยังยืนได้อยู่สำหรับเจนอสของเต๋าเชได้เป่าทีนึงหรือเปล่า ดวงระเบิดเพี้ยนไประเบิดเพี้ยนไปต่อไหมโอ้โหฝั่งเราระเบิดเพี้ยบ้างระเบิดปืนจากคนจะเจนอสซึม600,000ทุกคน เหมือนจะไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ ระเบิดเพี้ยนไปทุกคน เพี้ยไหมเพี้ยไหมไม่ตายครับผมเข้าสู่ turn ที่2โดนฝังสี่เงามาก่อน แล้วยังไงไม่มีลูกไฟใช้แล้วเหลือ3ลูกไฟหมัดโกเคเซียมาต่อแล้วก็ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้า 380,000 damage ระเบิดเพี้ยหน่อย โดนทัตสึมากิเขาซัดคืนกลับมาบ้างผม 100,000 damage ยังยืนได้อยู่ไหมเต่าเช ปู่บอมติดไม่ย่อท้อหรือเปล่าระเบิดเพี้ยไปด้วงตายเจนอสเตะธรรมดาไป ระเบิดเพี้ย ติดไม่ดับผมโดนฝังสี่เงาเลยทุกคนช็อตนี้ฟึบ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 ทัตสึมากิผมเรียบร้อยเลย แตกครับผม เต่าเชแตก ซากิริพุริ4ตัว โอเคช่วยตีผมออกช่องหน่อยครับพี่เต่าเชจัดไปครับผม มา เดี๋ยวจะไปดูในเพื่อนดีว่ามีใครทักมาบ้างนะโอ้โหคอปู่บอมเกลื่อนเซิร์ฟไปนะรอคอเด็กเราแล้วกัน ผมบอกแค่นี้ว่ารอคอเด็กเรา เราไม่รีบไม่ร้อนทุกคนผมอยากเล่นคอเกโลมานานละ ก็ขอเล่นคอเกโลหน่อยแล้วกันนะถึงมันจะแบบว่าไม่เก่งแล้วคอปู่บอมนะครับทุกคนแต่อีกไม่เดือนหน้าทุกคนเดือนหน้านะ มาแล้วคอเด็กนะไม่รีบไม่ร้อนทุกคนเดือนหน้าคอเด็กมาแล้ว ช็อตนี้แล้วก็จะหน่อยเลื่อนหินทำลายฟ้ายัดที่หน้าไป200,000ครับผม เจน้อยไม่ได้ออก skill ลืมไปเลย ไม่น่าให้เกโลออกเลยทุกคนแม่งเจน้อยผมไม่ได้ออกเลยปู่บอมระเบิดเพี้ยไป ยังไงโซนิกตายไหม โซนิกเขาตายไหมระเบิดเพี้ยนไปครึ่งหลอดโดนฝังสี่เงามาต่อ800,000ระเบิดเพี้ยนไปแล้วฟูบุกิเขายัดที่หน้ามา เจน้อยผมรีเลือดโอ้ยเอาดิเอาดิรีเลือดแต่โดนบล็อกลูกไฟไป2ลูกไม่เป็นไรครับผม เจนอเขาระเบิดปืนจากกลมาไม่มีลูกไฟใช้ แต่ทัตสึมิกิเรามีลูกไฟใช้แล้วเลื่อนหินทำลายฟ้ายัดไป 180,000 damage ระเบิดเพี้ยไประเบิดปืนจากกลอยู่เจนอส5 target 280,000ทำไมมันเจนอสมันเบาจังวะทุกคน เบาจังวะ รู้สึกว่าเบาจัดโอ้โหโดนฝังสี่เงาอีกแล้วเรียบร้อยไหมเนี่ยกู เรียบร้อยตลอดเลยว่ะ สู้ใครเทพไม่ได้ว่ะ เพราะคอเกโรว่าอย่างนี้นะครับทุกคนนะ ไอพัสซัดหมด พวกบอกสายฟรีแล้วคัมภีร์คืออะไรครับ พวกเราสายฟรีที่จริงใจโหสายฟรีแต่พลังเดือดมากนะ500,000นะเดือดมาก ผมสุ่มม่วงไป30ไม่ทองสักอันเลยพี่โหน้องสู้ๆนะครับผมสู้ๆนะ พี่เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ทองมานะสู้ๆครับผม ยังไงรอการันตีได้เลยนะ ตรงนี้รับเพื่อนหน่อยละกัน โอเค เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะวันนี้นะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมวันนี้นะครับผมก็พลังผมก็อยู่ที่ 490,000นะ ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อก็รอมาดูกันนะ แต่พรุ่งนี้ผมขอ spoil ผมจะมาสอนหาเพชรในเกมทั้งหมดนะว่า1วันหายังไงได้บ้างนะครับทุกคนนะในวันพรุ่งนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ